มาใน04มันออก044โอ้
ออก32บ่ครับ
ข้างล่างออก 32ครับ
เอาว่า เอาบนก็ให้022
วนให้022มันออก044โอ้
ยากเห็นได้
ครับ
ขึ้นไปกับ
บ่ได้มาตามเฮา
มันเห็นแตะผู้เฒ่า
เอา พี่น้องเลย
สันเทตโยมผู้เฒ่าเรามันขึ้นเลยตื่นขึ้นจดไป
ครับ นั่นเราจกมาจากกระเป๋าแล้วมันยากเลย
บ่ยากเลย
ครับ กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
อยู่ในแห้งอายุอโนสุขังมาลัง
สาธุ
หลายเดือนเราบ่เห็น
หลายเดือนแล้วบ่เห็น
หน้า แต่ก็ก่อนฝนนะ
ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาจนมาออกพรรษาเพิ่งจะได้มาหาหลวงตา หลวงพ่อไม่อยากดังเนาะ
นำหาเราบ่พ้อนี่แหล้ว
นำหาแล้วพ่อ หลวงพ่อไปจำพรรษาอยู่ไสนะครับ
บ้านหนองอ้อตำบ
บ้านหนองอ้อ
ลดอนมัน
ตำบลดอนมันเนาะแต่เฮามาหาอยู่
เลยบ้านของโมไปนะ
ถ้ามาหาอยู่วัดเก่านี่ก็บ่พ้อ
บ่พ้อ
พ่อ
บ่พ้อจนว่าหลวงพ่อแล้ว
นี่นะกฐิน
ได้ฝันหาเอา
พ่อกฐินกับโยมจะไปมากเจ็บของใส่รถเลยแหละ
ครับ
มาเพื่อโอกาสมันมา
ออกพรรษาแล้วหลวงพ่อได้กลับมา วัดนี้
วัดเก่า
วัดเก่า ไปจำพรรษาอยู่พุ่น
เขามา
เพิ่นนิมนต์ไปจำพรรษาอยู่พุ่นบ่ครับหรือว่าจังไดครับ
ไปจำพรรษาอยู่ บ้านนั้นเขาก็กำลัง เอารถไปขนเอาของเลยบ้านของโมที่ไปเอา
อ๋อ
ไปกับขึ้น
ครับ
เลยนี่แล้วขนของมาเต็มรถแล้วที่กลับไป กฐินบ้านจาก
ครับ
บ้านเกิดก่อนนั่นดอก
หลวงพ่อระวังเนี่ยเราฝันเห็นเฮาติ หลวงพ่อฝันเห็น
แล้วว่า บ่เห็นเฮามาหาจนว่าได้ฝันเห็นจนว่าได้ฝันเห็น
อันเห็นเด้อ
ฝันเห็นแล้วแม่นอีหลีมาอีหลีพุ่นน่ะ ฝันเห็นพวกผม หลายมื้อบ่ครับหลวงตา
เมื่อคืน
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่
โอ้
มามื้อเช้าเลยเฮา
มันก็มา วันนี้ก็เลยมาเลยเนาะ
โอ้นี่ละ
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่มื้อนี้มาหาเลย
นี่ละที่ได้โชคได้ลาภอยู่ดอก
ได้โชคใหญ่นะครับพี่น้องมื้อนี้
คือแม่นแต่ว่าฟันคือแม่นแต่
ฝันแม่นเนาะ
ฝันแม่น
โอ้หลวงพ่อไม่อยากดังครับฝันเห็นแอดมินสองคน ฝันเห็นเมื่อคืนนี่ ตื่นเช้ามา จังได๋
มาอีหลี
มาอีหลีแล้วว่า
ง่ายดี คือฝันแม่น
ครับ ออกพรรษาแล้วก็สิให้โชคลาภญาติโยมเพิ่นก็ตัวเนาะครับ มาหันก็ว่าเข้าพรรษาอยู่ก็เลยบ่ได้มาหาหลวงพ่อนะ
ก็บ่นั่นดอก เรื่องนั้นก็ให้04
เลขเราบ่ได้หลายตัวดอก
ปั๊บแน่น
เลขหยังระบาด
งวดนี้ เรียกหลวงพ่อบ่อยากดังแล้วก็บ่หลายตัวคือเก่านั่นล่ะเอาเขียนเลย
เขียนไหมเนาะ
เขียนเลย เลขซอง
อันนี้เลขซองสิ
นี่เลขซอง เลขซอง
กระดาษ
ครับมีอยู่ครับ
มีอยู่ครับเดี๋ยวเอากระดาษเขียนตัวใหญ่ๆ
โอ้ เลขซองของหลวงพ่อบ่อยากดัง ซองแรกหลังจากออกพรรษาเด้อนี่ ซองแรกหลังจากออกพรรษาของ หลวงพ่อมันอยากดัง
เอาองค์นั้นองค์นั้นท่านโอ้โหเก่งเจ๋งขนาดนี้
ครับ
พระมหามาจากอ่างทองมาอยู่ธรรมศาสตร์
ครับ
30 กว่าพรรษา
โอ้กลับหัวตัวนี้ กลับหัวเอา
เดี๋ยวเขียนก่อนข้าวเดียว
เขียนให้พี่น้อง
งวดวันที่16นะ
เปิดปฐมฤกษ์ดีแล้วล่ะเฮาเราฝันเห็นเฮาเมื่อคืนนี้เนาะ ฝันเห็นเมื่อคืนนี้มาหาอีหลีเพิ่นว่า
เขียนตัวใหญ่ๆก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อใจเย็นๆ
ดีบ่ดีเราอาจจะให้ของขวัญปีใหม่ก็ได้นี่
เขียนไปพร้อมกันก็ได้
ตอนรับปีใหม่เนาะครับหลวงพ่อ
ของหลวงพ่อนี่จะมี3ตัว ชุดเดียว2ตัวนี่ก็ชุดเดียว947เขียนไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
947 9 4
4 7
947เนาะตันจงก็เขียนคักๆเลยพี่น้องเอ้ย
2 4
3ตัวนี้แอดจะบ่ได้ตัดให้เด้อให้พี่น้องเพิ่นไปตัดเอาเอง
2 4เดี๋ยว สิกลับหัวให้พี่น้องอยู่
กลับตัวใดอีก
6นี่647เขียนตัวน้อยๆก็ได้เอาทั้งข้าง5 9หันหัวลงดิ
947 647เป็นสั้นเตีย
แมน
เจ็ดมันมาหลายหมดโอ้ยหกมันมาหลายหมด
เดี๋ยว
หกหันนั้นหลบเนาะ
หกมาหลายบทเดียว
ครับ
ห้ามาอีกเอาบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่ง
เอา วางไว้เลยนั่นแหละ
โชว์เลย นานละบาท
อ้าวนี่
เอานี่เอาเทียบกับ ลายมือหลวงพ่อพร้อม
ละ ตามนั้นเลยเด้อ มาปรับได้ปรับ
ไปเสียงเบิ่ง
947แล้วก็24อัน647นั่นแอดมินกลับหัวให้เด้อ เอามักตัวใดก็ค่อยเรียกเอาระหว่าง9กับ6ให้พี่น้องเรียกเนาะ947 2ตัว24ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ เป็น หลวงพ่อไม่อยากดังนะครับอันนี้เป็นเลขฝันหมดหลวงพ่อ
ฝัน
ฝัน
นี่จะฝันนะหลวงพ่อ
ฝันอย่างเดียว เป็นเลขฝัน ฝันว่าจังใดล่ะหลวงพ่อ
มันเรียนแบบผู้เฒ่าใช่ไหม ผู้เฒ่ามา นั่ง สนทนาอย่างธรรมนี่แหละ
ครับ
เลย วันนี้เราพูดเรื่องใส่ที่ปีใหม่ ใส่ที่ปีใหม่เลย ก่อนที่จากกันเนี่ยว่าให้ฟังตัวนี้แหละ946
โอ้เพิ่นบอกเป็นตัวเลยบ่ครับ
บอกเป็นตัวเลย
บอกตัวเลขเลย
บอกตัวเลข
946กับ947ครับหลวงพ่อเมื่อกี้หลวงพ่อ
947นี่แหละ
947
เมื่อกี้เราหลุดปากมาดิ
หลุดปากมา946
946
อัน24นั่นก็ ฝัน ออกมาสองคนเห็นสองคน มาสองคนสองคนอีกสองคนอีก
ครับ
จริงๆนั่นหรอก ก็เลยเอาสีใส่
ครับ
946เอาสามตัวพี่น้องไปตัดเอา
มาที่เขามาแล้วก็นั่งนบมือมาตั้งไกลๆ มาสองคนเลยนะ
สองคนอีหลี มันนี่ก็มาสองคนอีหลี
มาสองคน
อีหลี
โอเคมันเป็นปีใหม่แล้ว
ปีใหม่ได้อพี่น้องเด้อของขวัญปีใหม่ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก่อนจะจบคลิปของขวัญปีใหม่หลวงพ่อไม่อยากดังนี่947 647นะครับ947 647พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับผม สำหรับแนวทาง หลวงพ่อไม่อยากดังนะครับ
เงินเทวดา
เงินเทวดานะครับผมพี่น้อง947กับ24นะครับแค่นี้นะครับปลายตัวปลายหาง สำหรับแนวทางหลวงพ่อไม่อยากดังนะครับผม ก็ขอให้คุณทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณา เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ
รับ
รับพรนะครับผมพี่น้อง
ทุกคนกรรมพนำเกิดเรากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลตนลงมากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเราไปได้จงหาไว้ให้คบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นตามสิ่งนั้นจึงจะดี ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุขอให้ทุกคนมีโชครวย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 สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
มีแรงคนมากให้อยู่ดีมีแรง อย่าเจ็บอย่าไข้
สาธุครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม